ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่สนามบินอุดรธานีนะ เราเพิ่งมาจากลาวนะครับ เออ ตอนนี้เรามาจากลาวแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่สนามบินอุดรธานีนะ เดี๋ยวเรา จะนั่งเครื่องกันไปที่สุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ ขึ้นเครื่องไปเที่ยวเวียดนามต่อนะ นี่ เนาะเราไปเวียดนามนะพี่นะ วันนี้เรามากับพี่ชาชัยนี่เหมือนเดิมนี่ กินให้อ้วนตายนะครับ
ไปเดินหาดูเผื่อเขามีที่แลกเงิน
นะ เดี๋ยวเราจะพา พาไป อะไรนะ ดูบรรยากาศบนเครื่องบินกันนะ พี่หนุ่มก็ ไม่ค่อยเดินทางเท่าไหร่นะครับเพราะ พอดีมากับพี่ชันชัยเนาะ มี buddy มี buddy กันเลยกันนะ buddy เราเก่งอยู่แล้วพี่ชันชัย
เออจริงเหรอ
นี่ไงคนเก่งนี่ไง
ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งก็
เก่งป่ะ
ก็ สุ่มๆกันไปเหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวเราไปต่อไหนกันนี่
นะ
ไปลงสุวรรณภูมิแล้วไปต่อ
ก็ไปต่อคนเอ
อะไรนะ
เออ
อะไรนะลืมละ
โฮชิมินห์ซิตี้ไซ่ง่อน
โฮชิมินห์เนาะ
ใช่
อืมเราจะไปโฮชิมินห์นะเวียดนามนะครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูบรรยากาศเครื่องบินนะ เผื่อใครไม่เคยมานะครับ
คนนี้น่าจะ
นะไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนเครื่องบินนะเดี๋ยวพี่หนุ่มขอ ไปเช็คอินเช็คอินขึ้นเครื่องก่อนนะครับเตรียมตัวเดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนเครื่องบินกันนะโอเค สนามบินอุดรธานีนะ ใหญ่กว้างมากนะครับนี่ เอาแรกดิพี่
มันไม่มีมันไม่มีชื่อภูมิเลย
นี่
ภูมิไม่รับได้
ไม่ถามมันมันว่างๆอยู่ลองถามดูรับแลกเงินปะ เขารับแลกเงินไหม เนี่ยเราก็จะมาหาแลกเงินก่อนนะเพราะว่า พี่ได้เป็นเงินอะไร ยู เอส เหรอ
เป็นเงินไทยนั่นแหละ
อ๋อแล้ว ยู เอส เราไปแลกที่ไหน
แลกแลกเอซูเปอร์ลิสสุวรรณภูมิ
ซุปเปอร์ลิสสุวรรณภูมินะครับ อืม
อันนี้ไม่อินเตอร์ว่ะ
นี่อันนี้เป็นสนามบินอุดรธานีนะครับ
ในส่วนของ
เรา
แอร์เอเชียกับไทยไลออน
ใช่ไหม
ก็ฝั่งนู้นเป็นเวียดเจ็ตกับไทย
นี่
แอร์
ของเรานั่งสายการบินอะไรไปวันนี้พี่ของเรานั่งสายการบินอะไร
เวียดเจ็ต
เวียเจ็ต
เวียดเวียดก็คือเวียดนามอ่ะ
อ๋อเวียดเจ็ตนะครับอ่า
อ่าเจ็ตก็เครื่องบินเจ็ต
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะ
บินเข้ากรุงเทพคนละสองพัน
เข้ากรุงเทพคนละสองพันบาทนะจากอุดรธานีนะเข้ากรุงเทพ
อ่า ใช่แล้วก็มีจาก
แล้วก็
จาก
จากกรุงเทพไป
จากสุวรรณภูมิไปโฮจิมินห์
เท่าไหร่
น่าจะประมาณคนละพันแปดกว่าๆเกือบพันเก้าพอดีเราเพิ่งจองวันนี้ไงมันเลยแพง
คนละพันแปดกว่านะ อ๋อ
ถ้าเราแบบล่วงหน้ามันก็จะถูกกว่านี้เยอะ
อ๋อถ้าจองล่วงหน้าจะถูกนะทุกคน
คือแบบพวกเราแบบรีบไปก็จองเลย
<laughs> วัยรุ่นใจร้อน
วัยรุ่นใจร้อน ก็ก็ก็เลยแพง
เออ
แต่ก็ดีครับมันมันไม่ต้องมานั่งรอวันเวลา
เนาะ
อยากไปก็ไป
อยากไปก็ไปเลยคือว่าเราจิตใจเหมือนกันนะสองคน
อืม อืม
คือว่าโลเลโลเลเนาะ
เลยเลยไม่แน่ไม่แน่เราไปนู่น
ไม่แน่ไม่นอนหรือว่า
อาจจะเห็นอาจจะเห็นไปเที่ยวยุโรปก็ได้มุ้ย
ไม่อยากไป ไปโผล่อยู่อังกฤษทำไงพี่ เออ
ก็ก็สุดยอดอ่ะ
เนาะ โอเคเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูบรรยากาศบนเครื่องบินกันนะครับ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงที่ไหนนะพี่
สนามบิน
จุด จุดพักผู้โดยสารใช่ไหม
ประตูหนึ่ง ประตูหนึ่งใช่
ประตูหนึ่งนะครับนี่เรา
เรากำลังจะ
กำลังเดินทางนะครับ
ครับ
อันนี้เรารออะไรนะพี่
ก็รอขึ้นเครื่อง
รอเครื่องอืมรอขึ้นเครื่องแล้วนะครับ
รอเครื่องนั่นแหละ อีกนาน
พักหนึ่ง
โชคดีที่ว่าเราเช็คอินอิเล็กทรอนิกส์
เออ
เราก็เลยแบบไม่ต้องรอ
ข้างล่าง
ข้างล่างเราก็ มาได้เลย
แนะนำแนะนำ เอฟ ซี หน่อยเผื่อใครอยากมาให้ทำยังไง
โอ้ยเขาเขาเก่งอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ก็คือพวกเราก็คือมาเร็วปกติแต่ว่าเราก็เช็คอินมาแล้ว
อ่า
เราก็เลยมีตั๋วแล้วก็เอานี่ยื่นให้เขาแล้วก็เข้ามาได้ใช่
ได้เลย อืม โอเค
แล้วตอนขึ้นเราก็เช็คอีกทีนึง
ตอนขึ้นก็เช็คทีหนึ่ง
ใช่
โอเค ตามนี้เลยนะครับนี่ครับเครื่องบางบนก็จะมี ร้านค้าร้านน้ำนะ นี่อันนี้เราก็รอเครื่องบินนะครับมา รับเราไปที่สุวรรณภูมินะครับกรุงเทพนะ ตอนนี้เราก็นั่งรอเครื่องไปก่อนนะพี่เนาะ
อืม
เนาะ
ใช่
อ่าโอเคก็เดี๋ยว ขึ้นเครื่องเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมอีกครั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันบนเครื่องเลยทีเดียวเนาะ นี่ทุกคนทุกคนเราขึ้นลำนี้นะนี่ไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเครื่องบินกัน เราขึ้นเครื่องแล้วทุกคน
ช้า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 
เราจะไปขึ้นเครื่องกันนะครับของเราไปเที่ยวที่ไหนพี่
ไปสุวรรณภูมิ
ไปสุวรรณภูมินะครับ
เวียดเจ็ตครับ A A สามสองหนึ่ง
เนาะ
รุ่นใหม่
ฮะ
รุ่นใหม่
รุ่นใหม่
แม่น
โหเรานั่งเครื่องรุ่นใหม่
แม่น
เดี๋ยวขอตัวเก็บพาสปอร์ตครับ นี่เหรอทางซ้ายเหรอพี่
ฮะ
ไปทางไหน ตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องนะนี่ ไปสุวรรณภูมินะครับ นะเดี๋ยว เราขึ้นเครื่องนะครับ
ครับครั้งแรก มันนะมันเป็นยังไงบ้างรู้สึก
ฮะ ก็ เราไปเที่ยวเนาะก็ต้องแบบนี้แหละครับ
อืม ยังไง สวยไหม
สวย
จริงดิรถเครื่องบินสวย
นู่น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 สวย
จริงดิ
อะไร เป็นไงพี่
สวย
อะไรสวย
เครื่องบิน
ใช่ไหม โอเค ถึงไหนแล้วพี่
สนามบินสุวรรณภูมิ
พรุ่งนี้เราต่อไปไหนครับ
พรุ่งนี้เราจะต่อไปโฮจิมินห์ไซ่ง่อน
เวียดนาม อะไรนะ
ไซ่ง่อนไซ่ง่อน
ไซ่ง่อน
โฮจิมินห์
ประเทศเวียดนาม
แม่น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะฮะ
สายการบิน สายการบินเดียวกัน
สายการบินเดียวกัน
ใช่เพราะว่าวันนี้คือเขาไม่มีอ่าพอดีเรามาถึง
เนาะ เที่ยวบินไม่มี
คือมีแต่มันมีสองทุ่มพอดีไงมาไม่ทันก็เลยก็เลยจองเป็นบ่ายสองพรุ่งนี้
เรามาไม่ทันเนาะ อืม บ่ายสองพรุ่งนี้เราออกเดินทางไปที่ เวียดนาม
อ่า อีกทีหนึ่ง
โคอะไรนะประเทศอะไรนะ โค
เวียดนาม
โค
โฮจิมินห์
โคชิมินนะ
ไซ่ง่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เดินทางกันบ่ายสองเนาะ โดยสายการบินเดิม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอที่เวียดนามนะแล้วก็ พรุ่งนี้เราจะถ่ายตอน เดินทางไปเวียดนามให้ดูเนาะ โอเคนะโอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
เดินไปแล้ว
นี่เราก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะ
ครับครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปต่อเวียดนามกันนะครับ
โอเค อ่ะ
โคชิมินโคชิมิน
<laughs>
นะเราก็มา เนาะเรามากันสองคนแล้วพี่เนาะ
ครับผม แต่เราก็
เนาะ
ไป สุวรรณภูมิน่าจะเดินเหนื่อยหน่อย
เหนื่อยไหม
มันกว้าง <laughs> ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะอยู่
โอเคเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเราจะไปเวียดนามเนาะขึ้นเครื่องเดี๋ยวรอ คอยมาอัปเดตให้ดู
ไว้เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเราไปดู
เนาะกันต่อ
ในสุวรรณภูมิหน่อยว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวนี้ มันกว้าง
อ๋อให้ดูวิวหน่อยใช่ไหม
ใช่ข้างในเนี่ย ตรงนี้อยู่ข้างนอกอยู่เลย
นี่ให้ดูวิวนี่
มูลค่ากี่หมื่นกี่แสนล้าน
กี่ล้านพี่ว่ากี่ล้าน
ไม่รู้กี่ล้านล้าน
ฮะ
ไม่รู้กี่ล้านล้าน
<laughs> แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกันต่อที่เวียดนามนะครับ นั่งจากสุวรรณภูมิไปที่เวียดนามนะครับ
อันนี้เป็นตัวที่เขากำลังจะบินออกไป
นี่ เงียบเนาะ
มัน มันส่วนมากมัน
นี่เป็นยังไงทุกคน
มันมันจะมีแบบกลางวันอาจจะเยอะตรงคึกคัก พอตกกลางคืนมันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่สองทุ่มสามทุ่ม
อ๋อกลางวันจะคึกคักนะพี่เนาะ
ปกติ มันจะคึกคักอีกทีก็ สี่ห้าทุ่มก็จะบินเข้ามาเยอะ
ใช่ไหม
อาจจะเป็นฮ่องกงเซินเจิ้นอะไรเงี้ยแต่ทางนู้นก็จะมา
อ๋อ อ๋อ
คือช่วงนี้มันก็เลยจะไม่ค่อยมี
อ๋อ
แล้วก็อีกที ตีห้าตีสี่เต็มไปหมด
เต็มไปหมด
อันนี้ก็เหมือนกัน
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ใช่ มันจะเป็นประมาณนี้
เนาะ นี่นะก็อ่ะ
ก็คือสองสองทุ่มกว่าๆนี่คือ
โอ้โหสวยมาก
บินบินออกไม่ค่อยมีละ
ใช่ไหม
มีแต่มีน้อย
อืม พี่เดินเนี่ยสบายสบาย
ใช่
เหนื่อยละ <laughs> เหนื่อยไหม
อืม
เออให้มันเลื่อนไปดีกว่าเออ
ยังไง
พี่ไม่ต้องเดิน
นี่มามาเร็วกว่าเดิมตั้งสิบนาที
ใช่ก็บอกว่ามาถึงเร็วกว่ากำหนดกี่โมงนะพี่ สองทุ่มยี่สิบ
ยี่สิบ
เรามาถึงสองทุ่ม
คือ
เท่าไหร่ สองทุ่มสิบห้าสองทุ่มสิบ
คือนักบินเขาแบบ เหยียบเต็มที่เลย
เหยียบเต็มที่
มิดมิดไมล์อ่ะ
ฮะ
เหยียบมิดไมล์
ตอนตอนออกเป็นไงตอนออกเป็นไงโอ้ย
โอ้โห
ตอนออกนี่ถึงกับ นะ ทำไมรถผมไม่บินได้แบบนี้วะ
โอ้ถ้าบินได้เขาก็ไม่มีเครื่องบินขายกัน
รถผมก็แรงอยู่นะ โอเคเนาะพี่บรรยากาศคร่าวๆ
เข้าก่อนไหม
ฮะ ไม่เข้าแล้ว โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายตอน เราจะไปเวียดนามกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
ตั๋วเต๋อแล้วก็จองกันเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราไปหาที่พักก่อน
เดี๋ยวเราไปหาที่พักก่อนนะครับวันนี้นอนที่สุวรรณภูมิ
เออ
เนาะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
พี่โจบอกว่าชีวิตหรูหรา
นี่และแล้วเราก็จะไปสนามบินนะตอนนี้นะครับ ก็จะเดินทางต่อไปที่เวียดนามนะครับ เมื่อวานนี้เราก็มาจากไอ้อะไรนะ
อุดรอุบล
อุดรธานีเนาะ
จากเวียงจันทน์
จากเวียงจันทร์มาอุดรอุดรแล้วก็มา สุวรรณสุวรรณภูมินะครับนั่งเครื่องมาแล้วทีนี้เราจะนั่งเครื่องไปที่เวียดนามนะครับเราก็มากับพี่ชันชัยเหมือนเดิมนะ
โฮจิมินห์ครับผม
ไปโฮจิมินห์นะครับ วันนี้เราถึงจะถึงโฮจิมินห์ประมาณเอ่อ
บ่ายสามโมงครึ่ง
บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ นะ นี่เราลงจากที่พักโอ้ที่พักที่นี่ดีมากทุกคน อืม ห้องสะอาดนอนสบายนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินนะครับสุวรรณภูมิ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศพัก นี่
ครับผมถ่ายรูปได้ไงถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปด้วยดิพี่
นี่ได้แล้วเราก็มาถึง
สนามบิน
สุวรรณภูมินะจะเดินทางต่อไปที่เวียดนามนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ทางเข้า
ประตูไฟ
ประตูสี่นี่สนามบินสุวรรณภูมิ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่
เวียดนามไทยงอน
เวียดนาม
โฮจิมินห์โฮจิมินห์
ไซ่ง่อน โฮจิมินห์ นี่แล้วผมก็มี คนขนกระเป๋าให้ด้วยนี่ กินให้อ้วนรวยนะ พี่ชายเราเองพี่ชายเรา น่ารักมาก ไปไหนต่อพี่ เหมือนเหมือนกับงานนี้พี่แกเป็นไกด์เลย
ครับผม
นะฝากไป
เกมานั่งแท็กซี่มาถูกมากเลยเนาะ
ถูกหกสิบห้า
หกสิบบาท
หกสิบห้าเราให้ทิปไปสิบห้า
หกสิบห้าบาทแต่พวกเราก็ให้ทิปเออก็เป็น
แปดสิบ
ก็เลยแบ่งกันคนละ
สี่สิบบาท
แชร์กัน ตอนนี้ใช้เงินกันตอนนี้ก็คนละเก้าสิบบาทละ
ฮะ
หมายถึงค่าเดินทาง
อ๋อ
กับค่าก๋วยเตี๋ยว
นี่
เดี๋ยวเราไปดูบอร์ดก่อน
ไปดูบอร์ดกันเนาะ
แล้วมันบ่ายแล้วคุยกันนานอ่ะ
เนาะ อ่า
แต่ว่าว่าว่าจะไปหาแลกตังค์ก่อนแล้วก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
อ๋อ
เอากระเป๋า
ไว้ไหน
ไปไปดูก่อนให้ชัวร์ดีกว่านะ
แล้วกระเป๋าไว้ไหนพี่
มีเวียดเจ็ตน่าจะ สิบสอง เวียดเจ็ตอะพี่ นี่เนี่ยโฮจิมินห์เนี่ย
ไหน
สิบสี่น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 ี่ ประตู M
ไหนชี้หน่อย
แปดแปดศูนย์สี่
นี่
M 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 อยู่นู้นเอ๊ะ M อยู่ไหน
<laughs> ไปไหนพี่โค้งอีกเหรอ
ไม่ไม่มัน M อยู่ไหน M M M โอ M
เราต้องไปหาประตูก่อนนะครับ
ไหนว่าตัว M อยู่ไหนวะ A B C D E F G H I
เจ เค แอล เอ็ม ไปนู่นเลยริมนู่นพี่
ไหนไปดูนู้นกัน
นี่ก็ สุวรรณภูมิคึกคักนะพี่เนาะ
โอ้โหคนเยอะมาก
คนเดินทางเข้ามาก็เยอะออกก็เยอะนะครับ
เฮ้ยเจอน้องลิซ่าด้วย
ไหน โชว์ นะ
อันนี้กี่โมงอะ
ตอนนี้เหรอพี่ สิบเอ็ดโมง
อ๋อ สิบเอ็ดโมง น่าจะน่าจะเช็คอินได้ครับ
นะพี่แกน่ารักมากเข็นรถให้เราด้วย โอเคเดี๋ยวไปหา
ตัว M ตัว M
ตัวเอ็มก่อนนะครับไปเดี๋ยว เราจะอัปเดตคอยถ่ายไปเรื่อยๆนะ จนลงเครื่องนะครับ
โอ้โหเออนี่เขาไปไหนกันทำไมต่อแถวยาวขนาดนี้
คนคึกคักมากดูนี่
เจสตาร์ไปไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
เอ็น เอ เวียดนามฮ่องกง
นี่ ของเราเอ็มนู่น เอส ไอ เอ็ม นู่นโอ้โหแรกๆเมื่อกี้เทสซี่จอดไกลจัง
เขาจะจอดถูกแหละนะ
พี่บอกเขาจอด
ถูก
เพื่ออยากออกกำลังกายว่างั้นเถอะ
อันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกนะครับ
ไปเวียดเจ็ตไปถึงฟูกะ
<laughs> อันนี้เรามาทำอะไรพี่
ไปเป็นไงเอากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าต้องไป
กระเป๋าต้องไปป่ะครับ
กระเป๋าเดี๋ยวจะติดแท็กตัวนี้ให้หมายเลข
อ๋อ
อ๋อ
สิบห้าเกต
อ๋อครับ อ่ะเอามาก็ได้เดี๋ยวผมไปติดเอง
นี่น้องติดกระเป๋าให้แล้ว
เออ เอาติดให้เลยก็ได้
เราติดให้เลยก็ได้
<laughs> ขอบคุณมากมาก
ขอบคุณนะครับนี่พนักงาน
บริการดีมากเลย
น่ารักมาก
<laughs> โอเคไป
โอเคบ๊ายบาย นี่เรียบร้อย เอาเดี๋ยวเราไปทำอะไรต่อพี่
ขึ้นเครื่องเลยละ
ขึ้นเครื่องเลยเหรอ อันไหนของผม
อันนี้ อ่ะเราดูกัน
อันนี้ตั๋วเรา นี่วสิพลเปลี่ยนโมรี อะไรเมื่อกี้เราทำอะไรนะพี่หน้าหน้าประตู
แล้วเขาสแกนตั๋วเขาจะได้ว่าเราไปต่างประเทศจริง
อ๋อ
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยน่าจะขึ้นได้ แล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายอะไรได้
อืม อ๋อ โหคนเยอะมากทุกคน นะ เรามาสายการบินสายการบินอะไรพี่ วีเจ็ต
คนเยอะยังวะ อยู่ที่นู่นนี่ยังไงเนาะ
ตอนนี้เรากำลังมาเช็คอินขึ้นเครื่อง
ถ่ายด้วย
โอเคนะตอนนี้เขาห้ามถ่ายนะครับโอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับตอนนี้สุวรรณภูมิสะดวกสบายมากนะไม่ต้องตมนะเราแบบ ใช้แบบง่ายๆลายนิ้วมือนะพาสปอร์ตแล้วก็ตั๋วเล่มหนึ่ง คือผ่านเข้ามาเลยไม่ต้องตมนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สุวรรณภูมินี่ใครมาก็ต้องรู้จัก นี่นะเดี๋ยวเราไปไหนต่อพี่
เราก็จะไปเกตอะไรเอ่ยดูเกตก่อน
เราก็จะไปเกต ดี หนึ่ง
ดีหนึ่งนู่นดีหนึ่งไปทางไหน
อ่า ไปทางซ้ายไปทางซ้ายเอาไปเราไป
ไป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  บ่ายสองโมงเดี๋ยวตอนนี้เราจะไป
นะทีนี้พี่หนุ่มจะไปเข้าเครื่องแล้วนะทีนี้นะครับนี่บัตรพร้อม
ก่อน
วีซ่าพร้อมตั๋วพร้อมนะครับ นี่เครื่องบินเรามาจอดแล้วเดี๋ยวให้ดูเครื่องบินที่เราจะนั่งไป
ตรงนู้น
นี่ลำนี้ใช่ไหมพี่ที่เราจะไป นี่นะครับนี่แล้วก็ มีสถานที่เดินทางนี่ ตั๋วเดินทางพร้อมอะไรพร้อมหมดแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเครื่องกันนะ เราก็จะลงไปขึ้นเครื่อง
ใช่ไหมประตู
นี่ของเราก็ไปออกประตู ดี หนึ่งนะครับนี่ เป็นสายการบินเวียดเจ็ตนะครับ อืม นะเราจะพาไปดู อาหารแซ่บๆแซ่บๆนะแปลกๆที่เวียดนามนะเดี๋ยวเราพาไปนะครับ พาไปเที่ยวเวียดนามนะ สวัสดีครับนะสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาอาหารแซ่บๆแซ่บๆเวียดนามให้ดูนะแปลกๆนะพี่นะ
ครับ
นี่เราก็มาพี่ชันชัยเหมือนเดิมนะครับนี่
ก็ใครดูคลิปนี้ก็น่าจะขึ้นเครื่องแล้ว
นะ เดี๋ยวหาของแปลกมาให้ดูทุกคน นี่เผื่อใครไม่มีโอกาสมาเวียดนามนะจะได้เป็น แบบเออจะได้ดูว่าเวียดนามเขาขายอะไรกันมั่งอะไรประมาณนี้นะ เครื่องเราก็มาจอดแล้วนะ เราก็จะไปขึ้นเครื่องเลยเนาะพี่เนาะ นี่ เครื่องเราจอดอยู่นี่นะครับเราก็จะตรวจตั๋วนะครับ นะ นี่
ดูตัวกัน ไม่มีทัวร์มาด้วย
ฮะ
ก็มีทัวร์
อืมเราก็จะมายืนอยู่นี่นะ โอเค thank you ไป นี่เดี๋ยวพาดูเครื่องบินก่อน ก่อนจะขึ้นเครื่อง
เรื่องอาหารอยู่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าบรรยากาศเดี๋ยว รอกันเนาะ
นี่
เจ็ดเจ็ดอ๋ออันนี้ก็
นี่เราจะนั่งลำนี้ไป
เครื่องอยู่ เติมน้ำมัน ก็คนไหนอวยพรขอให้ผมเดินทางปลอดภัยก็ขอบคุณนะครับแล้วก็มีอะไรที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยมีเงินด้วยนะครับ
นะโอเค เดี๋ยวเราไปเจออีกทีที่เวียดนามนะครับ เดี๋ยวพี่หนุ่มขอตัว
ไปเที่ยวเวียดนาม
ไปขึ้นเครื่องก่อนนะครับนะเดี๋ยวก็
อาหารอะไรของเวียดนามหรือว่า
พี่หนุ่มจะไปหาอะไรแปลกๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรแปลกๆให้ทุกคนได้ดูนะ อาหารแปลกๆนะครับ เผื่อบางคนเนาะไม่ไม่มีโอกาสได้มาเนาะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะ แบบผ่านช่องพี่หนุ่มเนาะได้ดูกันทุกคนนะครับ
อ๋ออยู่สนามบินอยู่พี่
โอเคนี่ ตั๋วเรียบร้อยแล้วฉีกเรียบร้อยพร้อมเดินทางนะทีนี้นะ โอเคครับ นี่ทุกคนตอนนี้เราไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ไปเวียดนามเรามากับ กินให้อ้วนตายนี่
เก็บพาสปอร์ตด้วยพี่
เก็บพาสปอร์ตเลยเหรอ
เอาแต่ตัว
นี่นะ
เพราะว่าเขาตรวจแล้วไง
อ๋อ ถือแต่ตั๋วใช่ไหม
เออ แต่ตั๋วที่รออยู่หน้าเครื่องบินอยู่ดี
นี่ นี่ก็มาเข้าเครื่องอู้ร้อนมากตัวนี้ นี่นะ เราก็จะไปขึ้นเครื่องกันนะครับ ทุกคน พี่ถือตั๋วให้หน่อย นี่คนก็รอขึ้นเครื่องนะครับ นี่ตั๋วผม ดี หนึ่ง ยี่ห้า สี่ ของพี่เท่าไหร่ นี่ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
ไม่ไม่ให้ไม่ให้ดูหมดตัวเลขมันสแกนได้
อ๋อ นี่ก็จะทยอยขึ้นเครื่องกันนะครับ
Google
นี่ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่เวียดนามนะครับทุกคน เดี๋ยวพี่หนุ่มขอตัวจบคลิปนี้ก่อนเนาะ ก็ถ่ายคลิปย่อยๆมาให้ดูตลอดทางแล้วนะครับ ไม่มีหรอกพี่
ที่มันมี
อืม ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่เวียดนาม เดี๋ยวจะหา ร้านแปลกๆให้ดูนะ โอเค ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะ โอเคครับ นี่ไปเวียดนามกันหมดเลยนะนี่นะ ไปลำเดียวกับพี่หนุ่ม
An toàn.
ตอนนี้เครื่องบินกำลังออกจากท่าอากาศยาน
Khách cởi dây bằng cách ấn phần mặt phẳng vào đầu khóa, thắt chặt bằng cách kéo đầu dây.
สุวรรณภูมินะครับ นี่เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศด้าน
To fasten, insert the metal tip into the buckle and tighten by pulling the strap.
นอก
Và mở bằng cách nhấc đầu khóa. To unfasten, lift the flap. Khi tín hiệu cài dây an toàn bật sáng, quý khách hãy trở về chỗ ngồi và cài chặt dây an toàn. Whenever the seatbelt sign is on, you must Thưa quý khách, máy bay của chúng ta sẽ cất cánh trong vài phút tới đây. Xin quý khách lưu ý, cài dây an toàn refrain from using the lavatory during this time. Thank you for your cooperation.
ตอนนี้เครื่องกำลังจะขึ้นนะครับทุกคน นี่เราจะบินไปเวียดนามกันนะครับ นะ ถ้าเขาไม่ว่าอะไรพี่หนุ่มจะถ่ายตอนวิ่งความเร็วสูงนะ ตอนจะขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้กลับมาเราก็นั่งกันช่วงปีกเลยนะ อันนี้คือตั้งหลักที่รันเวย์แล้วนะครับ เดี๋ยวดูความเร็วเท่าไหร่นะ ดูดูดูด้านนอกนะครับทุกคน
เอมิเรตเอมิเรต
Cabin crew reset for takeoff.
โคตรเร็วอ่ะ เอออาคารใหม่
ขึ้นบนท้องฟ้าแล้ว
ไม่กินทันไหม
In flight mode during the fasten seatbelt sign is turned off.
นี่ ก้อนเมฆ สวยมากทุกคน
Thank you.
ตอนนี้เรากำลังบินไปเวียดนามนะครับ อันนี้ย้ายเข้ามาริมหน้าต่างพอดีผู้โดยสารวันนี้ไม่เยอะนะครับ เราเลยมาที่หน้าต่างนะ นี่ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศสวยๆนะนี่ ข้างล่างก็ยังเป็นประเทศไทยอยู่นะ นี่ให้ดูให้ดู ว้าวปีกล่อนปีกล่อนว้าว
จะบินผ่าน
กำลังจะบินผ่านไหนพี่
น่าจะแถวฉะเชิงเทราปราจีนแล้วมั้ง
นะ
ประมาณนี้
ตรงนี้ก็น่าจะฉะเชิงเทราปราจีนบุรีแล้วนะครับ นี่ เห็นปีกเครื่องบินไหมทุกคนว้าวตอนนี้เอ็นเอ็นเอ็น ถึงแล้วนี่เราลงทางหาง
ไป
นี่
เร็ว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  เอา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  เหมือนมันจะตกนะ
ใช่เหมือนฝนจะตก
เราอยู่ดงเวียดเจ็ตเลยนะครับเนี่ยเยอะแยะไปหมด
อ่า